อืม จ้ำจับ อืม อร่อยค่ะโอ้ย หิวข้าวจนลืมถอดผ้ากันเปื้อนพี่น้อง เอ๊ะถอดผ้ากันเปื้อนก่อน ขอโทษนะคะ แต่งตัวไม่สุภาพเลยยายเล็ก โอ้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มาค่ะมาทานด้วยกัน แครอทก็หวานนะคะแครอทใหม่ๆหวาน ทำไมยายเล็กกินแต่มีแต่ของแซ่บๆล่ะไม่ใช่ยายเล็กจะอ้วนหรอพี่น้องอืม หวานมาก แทนมะละกอเหิมได้เลยค่ะสำหรับแครอทเนาะมันจะหวานนะคะ จ้ำแจ่วเป๊ะๆยายเล็ก มาค่ะพี่น้องอุ้ย อร่อย อร่อยมาก อันนี้ผักกั้นตรงค่ะพี่น้อง หูจักผักกั้นตรงไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้หากินบ่ค่อยได้แล้วขึ้นมาว่ายายเล็กเกิดเกิดซ้ำใดท่อนละกินผักกันตรงกับเป็นรุ่นใหม่นี่เขากินบ่เป็นได้ค่ะพี่น้อง <laughs> จริงๆค่ะ อืม ยายทิพย์จ๋า ยายทิพย์สวัสดีค่ะมาทานข้าวด้วยกันมา เร็วๆนึ่งปลาผักรวม ผักหกอย่างเลยยายทิพย์ปลาปึ่งแม่น้ำบ้านเรา มา ยินดียินดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ นี่หน่อไม้หวานยายทิพย์ยายเล็กไปเก็บที่บ้านสวนเมื่อวาน เยอะเลยเอามา เอามาถึงเมื่อคืนสองทุ่มกว่า แล้วยายเล็กก็มาทำไว้เนี่ย นึ่งปลามันจะกรอบหวานอร่อยมาก อืม อร่อย อุ้ยข้าวติดมือ ยายเล็กเป็นคนขยันค่ะข้าวเลยติดมือ จริงๆโบราณว่าคนไหนข้าวกินข้าวติดมือเป็นคนขยันมาก ย้ำจับ อร่อย เมนูนึ่งปลาเป็นเมนูหนึ่งที่ยายเล็กชอบมากที่สุดเลยค่ะ มันจะอร่อยดูดูพุงปลาปึ่งพี่น้อง อืม ขอบคุณค่ะคุณมายมไม่เปรี้ยว ก้าวก้าว ก้างค่ะโอ้โหมันมาก ตรงพุงปลาปึ่งมันจริงๆ ระวังก้างยายเล็กระวังก้าง อืม อืม <laughs> ได้ คำนี้สำหรับยายทิพย์ค่ะจิ้มแจ่วคำใหญ่ๆเนาะ ยายทิพย์ เอาไปเลย อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยที่สุด เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อืมแซ่บนี่ฟักทองนี่ก็อร่อยมากยายทิพย์มันจะมัน มันอร่อยอ่ะ อืม แครอทเยอะอยู่ค่ะ อยู่ยังในหม้อยังมีนะคะเพื่อนๆกินให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเล็กจะไปตักมาให้อีก อร่อยมากค่ะ <laughs> ยายเล็กอย่าเลียมือ <laughs>